สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้พามาชมหน่วยหนังกลางแปลงของจังหวัดบุรีรัมย์อีกหน่วยหนึ่งนะครับผม น่าจะเคยรับชม ก็หลายคลิปแล้วแหละ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ กับทีมงาน มาตังภาพยนตร์ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนที่เดินทางไปกับช่องลีทองจี Channel 2ด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณ ทุกสปอนเซอร์ด้วยแล้วกันครับ บรรยากาศตอนนี้ก็หมอลำน่าจะเพิ่งเลิกเล่นหรือเปล่านะครับผม <laughs> สวัสดีครับ
มาตั้งใจเลยนะนี่
อ๋อครับผม
มากับใคร
มาคนเดียวครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานติดถนนเลยนะครับผม เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงนะครับ ว่ามาตังภาพยนตร์เริ่มลองเสียงแล้วนะครับ หมอลำน่าจะเรียบร้อยแล้วโอ้เสียงมาแล้วครับพี่น้อง มาเดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆพร้อมกันครับ ตอนนี้น่าจะเริ่ม sound check แล้วโอ้นะฮะ <laughs> คอหมอลำครับผมกำลังได้ที่เลย แจ๋วจ้าบเลย อ๋อ <laughs> มาตังภาพยนตร์รับไม้ต่อเลยตอนนี้ ยังไงดี เจ้าภาพยืนกดดันแล้วครับผม โอ้สวัสดีครับผม อ๋อ ยังไงต่อ <laughs> ตอนนี้ป๋าโหนงกำลังรอง sound check อยู่นะครับ ข้างทางเลยครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้ก็งดเสียงเพื่อที่จะให้ทีมงานเจ้าภาพได้ทำพิธีในช่วงเย็นนะครับ เบสวันนี้ลงแค่ข้างละ6ใบนะครับผม4 5 20 4 6 24 21 นิ้วหน้าเปิดข้างละ24 ดอกครับผมยังอยู่บนตู้อีกเยอะเลยครับพี่น้องโอ้โหนะอันนี้ลงแค่ประมาณ ไม่ถึงครึ่งนะ <laughs> นะ ลองเสียงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับผมสนั่นหวั่นไหวแน่นอนนะครับหน้าเปิดนี่บอกตามตรงว่าต้องให้ระยะเขานิดหนึ่งนะครับเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งลอย นะครับผมหน้าตู้อาจจะสู้หน้าปิดไม่ค่อยได้เนาะนะฮะแต่ว่าถ้าว่าเรื่องลอยไกลนี่ หน้าเปิดนี่ FC ยุค 90 ก็น่าจะ เคยรับชมกันอยู่นะฮะสำหรับหน่วยหนังต่างๆที่สมัยก่อนเนาะใช้เป็นผีเสื้อตู้ละ4ดอกนะครับ ทีมงานมาตังภาพยนตร์ก็ กลับมาย้อนยุคนะฮะเสียสมพรบอกว่าต้องจัดนะฮะ <laughs> จัดเต็มจริงๆครับผมบอกได้คำเดียวเลยครับผมตู้ตัวนี้นี่6คนนี่ยกไม่ขึ้นนะฮะถ้ารถลงไม่ได้นี่ โอ้นะฮะนี่นะครับผมก็จะมีในส่วนของเคน นะครับบอกได้เลยต้องยกเคนอย่างเดียวครับผม ไม่ต้องพูดถึงครับผมเรื่องเสียงนี่ ระยะประมาณนี้นี่สนั่นหวั่นไหวแน่นอนนะครับผมโดยเฉพาะเบสหน้าเปิด 24 ดอกตัวนี้จะเป็นบอย 6 นะครับของ SA Sound Standard นะครับผม บรรยากาศช่วงนี้รอพิธีการก็เอาจอขึ้นแล้วนะครับในส่วนของบีมก็3ตัว เท่าแก่โหนงก็บริหารนะจัดการวันนี้พื้นที่น่าจะเป็นสวนมันนะ วันนี้พื้นที่ค่อนข้างที่จะดีนิดหนึ่งครับผมนี่ขนาดว่าไม่มีฝนนะครับรถลงมายังติดเลยนะครับ นี่ถ้าว่าเปรี้ยมานี่จบข่าวแน่นอนครับพี่น้อง ว้า สุดยอดเลยครับก็เป็นทีมงานเจ้าภาพนะครับผม <laughs> ตอนนี้ถือว่าสตาร์ทเครื่องติดแล้วครับผม ก็ บางส่วนก็ไปทำพิธีนะครับในส่วนของประรำพิธี บางส่วนนี่ก็โดบรอเลยครับผม <laughs> สุดยอดเลยครับผมแต่ละคน <laughs> นะ บรรยากาศวันนี้อยู่ติดถนนนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับผม ทีมงานเจ้าภาพครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โอ้บรรยากาศครึกครื้นมากเลยครับวันนี้ครับผม ทีมงานเจ้าภาพนี่ บอกได้เลยครับว่า เหล้าเบียร์เพียบครับงานนี้ <laughs> เต็มลำเลยครับผม นะ ไป ตอนนี้ในส่วนของหมอลำก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมอบหน้าที่ให้กับทีมงานมาตังภาพยนตร์ได้ ในส่วนของมอบความสนุกหน้าจอนะครับผม วันนี้ก็โดนมัดมือชกเหมือนเดิมครับผม <laughs> เสียโหนงบอกว่ามาเป็นดีเจให้หน่อยอ่ะจัดไปครับผมไม่ยากครับผมช่วยกันได้ครับผม อ่ะเก็บแล้วบ่ อ๋อตั้งหรือเก็บเนี่ยโอ้นึกว่าจะหนีกันซะละ <laughs> นี่ว่าจะมาถ่ายคลิปโดนมัดมือชกอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้เมื่อกี้นี่3เพลงรู้เรื่องเลยทิปเกือบ400แล้วโอ้แน่นอนมากเลย
ตติยมปิ
แต่ว่าส่วนมากจะขอแต่หมอลำอย่างเดียวเขตนี้ เจ๋วเลย <laughs> โอ้เงินดีมากครับบ้านนี้นี่ นี่ว่าจะเปิดอีกสัก5เพลงกลับบ้านเลยนะเนี่ย <laughs> นะ ได้สัก1,000นี่บินเลยนะครับผม กลับบ้านเลยอ้าวไปไหนนี่ <laughs> เฮ้ยทิ้งร้านไปไหนนี่ เอาทิ้งร้านไปไหนนี่ อ๋อเดี๋ยวมาใช่ไหมโอ้ขโมยกินได้หมดเลย นี่แหละครับผมมีหนังที่ไหนก็จะมีอาชีพเพิ่มนะครับผมในส่วนของพ่อค้าแม่ขาย นะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ไม่ยาวจนเกินไป นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกับทีมงานมาตังค์ภาพยนตร์นะครับ